หวัดดีครับผม มา เดี๋ยวคลิปนี้เฮามาเบิ่งอาจารย์ใบครับผม ป๊าด เป็นไงครับผลงาน ว่ามันสนามฟุตบอลเนาะ แปลงนี่พ่อใหญ่นายลาวปลูกเรียบร้อยเด้อครับนี่ ปลูกได้จักมื้อแล้วครับนี่
3 มื้อนี่
ปลูกได้ 3 มื้อแล้วครับว่าซั่น ปลูกบักแตงโมแม่นบ่
แตงโมได้ 3 ไร่
ฮอดถุงขาวๆ นั่นแม่นบ่ โอ้
แตงปุ่นแตงต้นนี่ก็ประมาณ 6 ไร่นี่ก็สิปลูกเป็นบักเอือเบิดเลย
ป๊าด พี่น้องเอ้ย มึงติล่ะ ไถแล้วมาวางคาเลยเนี่ย ว่ามันปั่นไว้ไหมพี่น้องเอ้ย
วันไปซื้อเม็ดฟักทองขาดตลาดยังว่า
โอ้ ตาย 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 ตาย
ได้ทองอำไพ 426 มาป๋องเดียว
เอ้ย เดี๋ยวแปลงติดกับห้วยข่านี่กำลังสิลงใหม่นะครับนี่ กำลังสิลงใหม่ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใดเพิ่นมาไถให้อีกรอบสองครับนี่ โอ้ โอ้ย ฝนก็ตกพอดีหลายๆ ทั้งนี้เนาะ ฝนบ่ค่อยแฮงปานใดเด้อครับนี่ แต่ว่าก็น่าสิไถเข้ากว่ามื้อนั้นอยู่ดอก ไถดีกว่ามื้อนั้นอยู่ โอ้ ไปเดี๋ยวเรามาติดตามชมเบิ่งอาจารย์ใบครับผมมื้อนี้ โอ้ย วางหันมาไถไว้ ฝนบ่ตกครับผม ฝนมันถิ่มช่วงหลายโพด บาดนี้สิให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นไถลายใหม่นะครับบาดนี้ ไถขวาง ขวางไปเลยครับบาดนี้ เออ สิไถแน่เนาะ บ่ค่อยไงปานใดครับบาดนี้ โอ้ เออ มามื้อนั้นเพิ่นผู้ใบเพิ่นได้ไถลองลงมานำน้ำเลยครับนี่ นำห้วยเลยนี่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นผู้ใบเอาแนวใหม่นะครับบาดนี้ เปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนแนวบาดนี้ อาจารย์ใบเพิ่นสิเปลี่ยนแนวใหม่บาดนี้ ไถตัดเลยครับบาดนี้ เออ เปลี่ยนจางปางเนาะ อุ้ย เปลี่ยนเทิงๆ นะ หัวปลูก โอ้ บักอย่างงามเลยครับผม ปลูกไว้อย่างงามเลย เออ จังซี่เด้เนาะ มันจะบ่ไง เออ โอ้ ไปเลย ปาด เออ จังซี่เด้เขาจังว่ามาไถไฮ่ไถนาเนาะ มื้อนั้นนี่ อีหยังครับพี่น้อง โอ้ย ขี้ดินกะเกลื่อนครับผม ฝนกะบ่ตกบ่หยัง โอ้ย ลำบาก อาจารย์ใบใส่เอาจนว่า เพิ่นก็บ่ยอมเพราะเพิ่นเด้ บาดนี้ ว้าย ขี้ดินนี่คือสิปลูกหยังก็งามนะครับ ปลูกหยังก็งาม ถ้าเป็นแนวนี้ พู้นน่ะ พรวนดี พรวนดีจังซี่นี่ มันว่าเป็นตาปลูกเนาะครับเนาะ นี่ นี่ สิปลูกบักอึครับ บาดนี้ ปลูกฟักทองครับนี่ โซนทางเทิงน่ะปลูกแตงโมแล้ว บาดโซนนี้สิปลูกฟักทอง ก็ผสมกันไปเลยแหละครับผม ผสมกันไปเลย เพราะว่าแปลงนี้ เฮ้ย จักสิว่าซั่นว่าซี่แหละ เป็นโดนแฮงครับผม หลายสิบปีแล้ว เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับนี่ อันนี้กำลังมาซาวใหม่ อุ้ย ไปเลย กำลังมาซาวใหม่ครับผม ต้นไม้ต้นไรดันลงห้วยเบิดเลยครับ ตอไม้ตอหยังสิเอาออกให้เบิดเลย เอาไว้แต่ต้นพวกนี่แหละครับ พวกต้นใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยนี่ พวกต้นมันใหญ่มันหยังสิก็บ่ได้เอาออกครับผม เพราะว่าเอาไว้แหน่จักหน่อย แต่ว่าพวกเป็นไม้น้อยๆ เน้อยๆ เท่านี้เอาออกให้เบิดเลย มาม้างออกครับ เพิ่นผู้ใบมาเลย มีแต่ต้นโป่งหูครับ ป่าโป่งหูมันหลายแฮงตั๊ว พวก ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว เปลี่ยนแนวทางเฮา เปลี่ยนทิศครับ มื้อนี้อาจารย์ใบเอ้ย มาไถมื้อนั้นไถลองลงสุดห้วยเลยครับพี่น้อง มามื้อนี้ไถตัดห้วยไปเลย โอ้ย นี่ครับ ห้วยข่าก็อยู่ใกล้ๆ นี่ ถ้าสิใช้น้ำหรือว่าใช้ระบบน้ำก็เหมาะครับผม สำหรับที่จะทำการเกษตรครับผม เพราะว่ามันอยู่ติดห้วยข่า เฮาบ่ต้องกังวลเรื่องน้ำครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ นี่เอง โอ้ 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 ใจเย็น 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 โอ้ย โอ้ย แม่นโพะหัวเจ้าของหั่นล่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ งามหลายครับพี่น้อง มื้อนี้งามแฮง ไถตัดบัดนี้ โอ้ย พรวนดีปานหยังครับผม พู้นน่ะ เอ้ย ยาวลูกเดียวเว้ย อาจารย์ใบเฮามานี่ ฝากถึง FC ทั่วประเทศนะครับเด้อ ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม บ่ว่าสิเป็นเพลาเดียวสองเพลาครับ ระบบแบบโม่ใหม่หรือว่าเฮ็ดใหม่เลยครับผม ทำใหม่ทั้งคันก็มีนะครับ จากค่ายอาจารย์สุรชาติ คำหาครับผม หรือคุณพ่อผู้ใหญ่ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม โอ้ย ไปเลย โอ้ โอ้ ระวัง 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 ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม อย่าลืมนะครับเด้อ ค่ายอาจารย์สุรชาติครับผม บ่ว่าสิ หรือว่าถ้าท่าน FC ท่านใดมีรถอยู่แล้วเก่าๆ ฮ้างๆ บ่อยากขายหรือว่าอยากมาซ่อมแซมใหม่ หรือว่าอาจสิมันบ่ถืกใจเจ้าของ มาเฮ็ดให้มันแรงสิเฮ็ดได้ครับผม เฮ็ดให้มันแรงมันหยังสิครับ ปรึกษาอาจารย์ได้เลยครับผม บ่ว่าสิเป็นระบบเครื่อง บ่ว่าสิเป็นระบบเฟืองท้าย ระบบเกียร์ครับผม ปรึกษาอาจารย์สุรชาติได้ครับผม ว่าค่าแรงเท่าไหร่ อาจารย์เพิ่นระบุบอกอยู่แล้วครับ ว่าระบบซ่อมเครื่องหรือว่าเฟืองท้าย หรือว่าซีลล้อหน้า ซีลล้อหลัง ข้างขวาข้างซ้ายหยังก็ว่าไปครับพี่น้อง รถแต่ละครั้ง รถแต่ละคันนี่มันเพบ่คือกันดอก หรือว่า FC เพิ่นต้องการอยากเฮ็ดใหม่ หรือว่าต้องการอยากเอาคันเก่ามาโม่ใหม่ มาเฮ็ดใหม่ซี้ครับ สั่งได้ครับผม ค่าแรงก็เป็นกันเองครับผม ค่าแรงบ่แพง โอ้ย ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็คือบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม